สบายดีจ้า FC ทุกคนนะจ้า ช่องนี้ก็เป็นช่องน้องใหม่นะจ้า เฮ็ดมาเพื่อเฮาทั้งสองคนกับบ่าวนาจ้า บ่าวนาก็กำลังขลุกขลนกับการทำงาน
โอ้โห
ลองกล้องแน่แหละพี่น้องเอ้ย หม่องเคาน์เตอร์เฮากะเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เหลือแต่ทำความสะอาด และกะหยัง โบกเนาะ ตาหน้า เช็ดยังนะ ติด ติด ติด
ติดกะโหลเลยพี่น้อง
ติดกะโหล
ติดกะโหล
ฝากช่องใหม่ในเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องกาน่ากับตาอ้นเจอจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่น้องนะแม่
บ๊ายบาย